สวัสดีครับวันนี้พบกับครูโอ๊ตอีกแล้วนะครับกับคาบเรียนวิชาภาษาไทยนะครับวันนี้ป .สี่ ของเรานะครับก็ยังอยู่กับเรื่องน้ำผึ้งหยดเดียวก่อเหตุเป็นภาคสามแล้วนะครับตอนสามแล้วโอ้โห เรื่องเนี่ยค่อนข้างจะ ดำเนินมาอย่างเข้มข้นนะครับโค้ชเล่าทบทวนก่อนนะครับคราวที่แล้วเนี่ยโค้ชเล่าไปถึงจุดที่พอมีเราเริ่มเริ่มจากมีเด็กคนนึงถือน้ำผึ้งถูกไหมน้ำผึ้งก็หกแล้วก็มีอ่ามดมากินมดแมลงอะไรมากินน้ำผึ้ง จนจิ้งจกมากินแมลงแล้วก็แมวก็มาจะกินจิ้งจก หมาก็มากัดแมวนะครับพอเริ่มจากจุดนี้ก็เริ่มคนเจ้าของ เจ้าของแมวก็เริ่มมาจัดการเจ้าของหมานะครับแล้วก็พาพวกกันมาตะลุมบอลกันหมดนะครับพาพวกฝั่งนี้ก็พากันมาฝั่งนี้ก็พากันมาถือทั้งมีดถือทั้งไม้พลองมาตีกันนะครับ จนถึงวันนี้นะครับคาบนี้คาบที่สามวันนี้นะครับก็จะจบเรื่องของน้ำผึ้งหยดเดียวก่อเหตุนะครับอ้าวแต่ความจริงเนื้อเรื่องยังไม่จบนะครับเหลืออีกหน่อยหนึ่งเอาไปดูกันเนื้อเรื่องเป็นอย่างไรนะครับ อ่าคราวที่แล้วเราอยู่กันประมาณตรงนี้นะเมื่อกำนันแจ้งความกับอำเภอนะครับ อำเภอจึงให้เอาตัวพี่ชายคนนั้นมาถามได้แต่เพียงว่าเออเห็นได้เห็นบุตรศีรษะแตกวิ่งมาก็ฉวยไม้พองวิ่งไปช่วยกันพูดง่ายๆคือ คนเหล่านี้ที่ไปตีกันนะครับนะคือพอเห็นเพื่อนของตัวเองเนี่ยโดนทุบโดนตีเป็นแผลมาก็ตัวเองก็ไม่ไม่ถามว่าเป็นเพราะอะไรแต่ก็ทำไม ไปจัดการเลยนะครับนี่คือการจัดการอะไรทำอะไรแบบไม่มีสตินะ โดยที่พอกำนันหรือในอำเภอเนี่ยเขามานั่งสอบสวนเนี่ยว่าใครเป็นคนเริ่ม นะครับพวกนี้ก็ตอบไม่ได้แล้วก็ไม่รู้ว่าเราตีเพื่ออะไรตีเพราะใครเพียงแต่ว่าเราไปตี กันเพราะว่า มีคนของเราหรือคนทีมเราเนี่ยบาดเจ็บนะครับโดยที่ไม่ได้ถามสักคำนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฉวยได้ไม้วิ่งไปเพื่อจะไปตีคนที่ตีหมานะครับ จากนั้นเขาก็เริ่มมาทำการซักทอดกันไปเรื่อยๆนะครับนะเข้าถึงหมาดังนั้นก็เลยหัวล่อขึ้นมาหมดท่าที่จะเอาหมามาถามแล้วคือต่างคนต่างถามไปเรื่อยมันเกิดจากอะไรไอ้คนนั้นก็บอกคนเกิดจากคนนี้ไอ้คนนี้ก็บอกเกิดจากคนนั้นจนบอกถามไปเรื่อยจนไปถึงหมานะครับบอกก็เกิดเกิดจากหมานี่แหละ นายอำเภอก็จึงให้เอา เอาตัวปลายเหตุอีกข้างหนึ่งมาถามนะครับก็เลย ได้ความเพียงว่าเมื่อแลเห็นบิดาล้มลงก็ฉวยเอาดาบวิ่งไปช่วย นายอำเภอจึงเอาตัวบิดามาถามนะครับก็ได้ได้ความเพียงว่าได้เห็น ได้ยินเสียงบุตรของตัวเองร้องไห้จึงเอาไม้ลงไปช่วยบุตรนะครับต่างคนต่างไม่ถามกันทั้งนั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นจัดอาวุธได้ก็ไปจัดการเลยนะครับอำเภอจึงให้เอาตัวบุตรคนเล็กนะครับมาถาม ว่า อ่าบุตรคนเล็กมาถามต่อว่าถ้าอ่าถ้ายังไม่ได้ความอย่างไรเนี่ยก็เพราะว่าเด็กคนนี้มีความกลัวนะครับเลยร้องไห้ไม่หยุดต้องหาเลี้ยงพี่เอาเข้ามาอ่าต้องหาพี่เลี้ยงเข้ามาปลอบนะครับเด็กเด็กนั้นก็ไม่หยุดร้องจึงให้เอาตัวมารดาของเด็กนั้นนะที่เป็นพี่เลี้ยงแล้วก็เป็นล่ามจึงมาได้ความว่าฉันเดินออกมาที่ประตูหน้าบ้านก็เห็นเด็กคนนี้ถือขวดน้ำผึ้งเดินมานะครับพอมาถึงหน้าบ้านเด็กคนนั้นก็ล้มลงน้ำผึ้งก็หกอยู่นะครับโชคดีที่เหตุการณ์นี้มันมีมีคนคนหนึ่งที่กำลังมองอยู่มองตั้งแต่เด็กมาถือขวดน้ำผึ้งมาเลยนะครับแล้วก็มีมดกับแมลงมากินน้ำผึ้งที่หกอยู่ตรงนั้นนะ และฉันเนี่ยยืนดูมดกับแมลงวันที่มากินน้ำผึ้งอยู่ตลอดเลยสักประเดี๋ยวนึงก็มีจิ้งจกมา จิ้งจกมากินนะครับมันก็ตามภาพที่โค้ชบอกไปคาบสองนะครับว่าเออกินต่อกันไปเรื่อย สักประเดี๋ยวเนี่ยก็มีหมาตรงโน้นมานะครับกัดแมวของฉันฉันก็เอาไม้ตีหมาไปแล้วหมาก็วิ่งไปทางบ้านโน้นสักประเดี๋ยวก็มีวัยรุ่นเนี่ยมานะครับแล้วก็ร้องเรียกให้พ่อช่วย อ่าพ่อฉันก็ถือไม้ลงมาตีแต่เด็กพวกนั้นอ่ะตีผู้เด็กพวกนั้นหัวแตก เด็กนั้นก็วิ่งไปบ้านนะครับแล้วพ่อก็ไปเอาไม้พองวิ่งมาตี อ่ามันเอาไม้พองมาตีพ่อฉันก็ล้มลงนะครับทันใดนั้นพี่ชายของฉันก็ถือดาบลงมาจากเรือนแล้วก็ ฟันเอาพ่อของน้องชายคนนั้นนะครับก็คือฟันพ่อของฝั่งนู้นเลย ไม้พองของชายคนนั้นมีหลุดจากมือนะครับทีนี้ก็ต่างเข้ากันตะลุมบอลเลยลุมตีเลยนะครับ อ่าเขาก็พูดถึงความหวาดกลัวของตัวเองว่าผ่านเหตุการณ์นี้มันช่างน่ากลัวนะครับ นายอำเภอจึงขอบใจเด็กคนนี้มากนะครับเด็กที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยนะ กระเป๋าส่งให้อ่า จึงได้อะไรวะ อ่าเอาเป็นว่า อ่าเด็กคนนั้นอ่าส่งกระเป๋าเด็กส่งกระเป๋าให้เด็กคนนั้น ไม่ใช่กระเป๋าส่งให้เด็กคนนั้นสี่บาทแล้วบอกว่าในเรือน ในความความ ความเรื่องนี้ไม่ต้องไต่สวนต่อไปแล้วนะครับก็คือนายอำเภอกับกำนันเนี่ยมั่นใจแล้วว่าเหตุมันเกิดจากอะไร แต่ได้ความที่เด็กแจ้งความจริงให้พอแล้วนะครับจึงได้บอกกับคนที่วิวาททั้งสองฝ่ายว่าเราจะอยู่เราก็เป็นคนอยู่ใกล้บ้านเรือนเคียงกันนะควรจะมีความรักซึ่งกันและกันเราไม่ควรจะทำให้เป็นเราทำสติตัวเองให้เป็นคนหุนหันพลันแล่นนะครับให้ได้รับความเดือดร้อน กันเช่นนี้นะ เมื่อเราปล่อยใจของเราไปถึงเช่นนั้นแล้วบางทีก็จะเป็นการใหญ่โตนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะก็น่าจะเป็นพี่เอ่อน่าจะเป็นที่ขายหน้าด้วยเหตุว่าไม่ควรมา มาเป็นขึ้นด้วยเรื่องหมากับแมวนะครับก็คือ นายอำเภอก็คิดแล้วที่ตีกันนะตีกันเพราะหมากับแมวใช่ไหมอันเป็นเรื่องไม่ควรเป็นนะครับถึงถึงให้ให้ถึงแก่การฆ่าฟันจน อ่าถึงความเดือดร้อนขนาดนี้นะครับก็ถ้าใครเข้ามา ได้ยินเข้า ก็เป็น ที่ขายหน้านะครับเพราะเราเนี่ยทะเลาะกันทั้งหมู่บ้านเลยเพราะมีเหตุผลคือแหมหมากับแมวนะครับโดยมีอ่าดังนี้แหละก็ที่เขาเรียกกันว่าศึกกลางเมืองนะครับเหมือนที่สุภาษิตได้กล่าวไว้ ประมาณนี้ก็จบเรื่องไปแล้วนะครับวันนี้นะครับข้อคิดเนี่ยเอาโค้ชมีอีกหนึ่งอย่างคือข้อคิดสำหรับเรื่องนี้มันอยู่ในอยู่ในในข้อสามเนี่ยนะครับ โค้ชอยากให้เขียนอยากให้คิดเองนะข้อคิดเนี่ยแต่ว่าทุกคนโค้ชคิดว่าทุกคนน่าจะคิดมาประมาณเหมือนเหมือนกันนะครับก็ไม่เป็นไรนะ ข้อคิดของเรื่องนี้นะครับถือว่าใครฟังทันก็ถือว่าเฉลยไปแล้วกันนะ คือ อย่างที่ดูนะครับว่าไม่ว่าเหตุการณ์เนี่ยจะเกิดขึ้นจากเรื่องเล็กหรือเรื่องน้อยก็แล้วแต่น้ำผึ้งหยดเดียวเราอาจจะมองว่าโอเคมันเป็นเกิดจากเรื่องเล็กนะครับหรือว่า มันทำให้ผลมันใหญ่โตขึ้นจนคนทั้งหมู่บ้านตีกันนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญคือไม่ใช่เรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่แต่สิ่งที่สำคัญคือเราต้องมีสตินะครับ ถ้าคนเหล่านั้นเขาเลือกที่จะถามสักนิดนึงนะครับไม่ทำอะไรหุนหันพลันแล่นไม่ใจร้อนนะครับตั้งสติดีๆแล้วเขาถามก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาอาจจะไม่ต่อยกันไม่ตีกันก็ได้นะครับแต่นี่คือพอเห็นเพื่อนเจ็บปุ๊บ ก็กูก็ใส่เลยกูก็ตามเลยนะครับนะเหมือนเหมือนดูโฟคิงเหมือนกันนะอ้าวสำหรับวันนี้นะครับไม่มีอะไรแล้วสำหรับป สี่ เรื่องน้ำผึ้งหยดเดียวก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับนะสำหรับข้อคิดคือการอ่าเรื่องที่เล็กๆนะครับก็ อ่าใช้ ยาเขาเรียกว่าอะไรยา เอ่อ เรื่องที่เล็กๆเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่สำคัญเท่าเราตั้งสติในการแก้ปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับหรือมีการสอบถามในการแก้ปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่ง นะครับ อ่ะคำถามท้ายบทนะครับวันนี้มีห้าข้อนะห้าข้อเท่านั้น ใครเสร็จแล้วก็ถ่ายมาส่งนะครับสำหรับวันนี้ครูโอ๊ตไม่มีอะไรแล้ว นะครับก็น้ำผึ้งหยดเดียวก็จบแล้ววันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ